ผลการศึกษาวิจัยของยางนาประเด็นของการให้น้ำผลการวิจัยบอกว่าที่เราศึกษาวิจัยกันตลอดสิบปีนี้ ประเด็นของการตอบสนองของยางนาในการให้น้ำยางนาเนี่ยมีคำว่านาอยู่ นานี่ก็คือน้ำน้ำ นาแห้วนาข้าวนาบัวมีน้ำทั้งหมดฉะนั้นยางนาเป็นนาเป็นไม้ที่ตอบสนองต่อ ต่อน้ำสูงมาก ยิ่งให้น้ำทุกวันเนี่ยยิ่งโต ยิ่งให้ทุกวันยิ่งโตยางนาเป็นไม้ที่สั่งได้ สั่งให้โตได้ฉะนั้นใครที่มีระบบน้ำไม่ว่าจะดึงน้ำจากห้วยจากหนองจากคลองจากบึงน้ำปั๊มน้ำบาดาลหรือน้ำที่เก็บกักเป็นน้ำธรรมชาติ จะทำให้ท่านสามารถทำให้ต้นยางโตเร็วกว่าปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านลองดูต้นนี้นะครับจะมีสีชมพูขณะที่ถ่ายอยู่วันนี้เป็นวันที่สิบหกกุมภาพันธ์จริงๆแล้วน้ำเนี่ยจะต้องจะต้องหมดฝนจะหมดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาแต่นี่ยังมีสีชมพูอยู่แสดงว่ามีการแตกยอดอยู่ทุกวัน อยู่ทุกวันฉะนั้นการปลูกในที่นารอบบ้านรอบห้วยรอบหนองรอบคลองรอบบึงใกล้น้ำจะสั่งให้จะเป็นการโตได้ทุกวันทุกเวลา ท่านจะเห็นไหมครับว่าสีชมพูของการแตกนี่ยังแตกอยู่ทุกวัน ยังแตกอยู่ทุกวันนะครับแสดงแตกอยู่ทุกวันฉะนั้นยางนาเป็นไม้ที่สั่งได้ท่านลองสัมผัสภาพที่น่าประทับใจของยางนาข้างบนนะครับเป็นการโตของยางนาที่โตได้ทุกวันทุกวันนะครับเป็นสีชมพูนะครับโตทุกวันเป็นสีชมพูทุกวันทุกวัน สีที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นสีของการแตกใหม่แตกใบใหม่แตกยอดใหม่นะครับ สวยมากนะครับแตกทุกวันแตกทุกวันนะครับรดทุกวันก็แตกทุกวันรดทุกวันก็แตกทุกวัน นี่เป็นความยิ่งใหญ่ของ ยางนาในเรื่องของการตอบสนองของน้ำนะครับของน้ำเห็นสีชมพูนะครับนี่คือสีชมพูของการแตก ยอดแตกกิ่งของยางนาในช่วงฤดูแล้งแม้แต่เป็นช่วงฤดูแล้งฤดูแล้งก็จริงแต่ยังแตกสีชมพูอยู่นั่นแสดงว่า ทำหน้าที่ตอบสนองต่อน้ำได้ดี ต่อน้ำได้ดีมากนะครับ จึงสรุปได้ว่าการเร่งหรือการทำให้ยางนาโตขึ้นทุกวันโตขึ้นทุกวันสามารถทำได้ด้วย การให้น้ำรดน้ำปล่อยน้ำเข้าแปลง นี่คือยางนาที่สั่งให้โตได้ทุกวันครับ